สวัสดีค่ะ แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเบิ่งบลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์เนาะค่ะ ที่ว่าคนไทยมาเก็บสวีเดนฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหมากบลูเบอร์รี่ คนไทยมักเอิ้นหมากดำค่ะ แต่จริงๆเพิ่นก็ ถ้าจะให้ดีก็เก็บกลางเดือนกรกฎาพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิดี กรกฎา ปลายเดือนกรกฎาค่ะ เริ่มเพิ่นเก็บเริ่มตั้งแต่ต้นกรกฎาก็ทันได้สุกดี ประมาณกลางเดือนกรกฎากำลังสิดีค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็วันที่ 6 กันยาแล้ว หน่วยมันอาจสิสุกไป ช้ำน้ำไปค่ะ แต่ว่าก็ยังขายได้อยู่ แต่แม่ส้มก็บ่ได้เก็บขายดอกค่ะ แม่ส้มเก็บไว้แต่กินก่อน ถ้ามันได้หลายจั่งสิขายค่ะ ปกติเดือนที่ผ่านมาแม่ส้มเห็นเพิ่นโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ ถังละ 50 ยูโรค่ะ 1,900 ถังหนึ่ง 10 ลิตรเนาะค่ะ แต่ว่าบางคนก็ขายถังละ 60 ยูโรก็มีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย เป็นป่าสนเนาะค่ะ บลูเบอร์รี่ต้องเกิดใต้ต้นไม้เนาะค่ะ ใต้ต้นสน ถ้าเป็นที่โล่งแจ้งบ่เกิดเนาะค่ะ ต้องใต้ฮ่มเงาสน นี่ค่ะ อันนี้หมากดำที่เพิ่นเอิ้นค่ะ หมากดำ ตอนนี้หมากแดงก็กำลังสิเริ่มสุกค่ะ หมากแดง หมากลิงง่อน อันนี้หมากบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง นี่เนาะ เอาบรรยากาศป่าให้เบิ่ง นี่ค่ะ วิตามินหลายค่ะ บลูเบอร์รี่ป่า บ่ได้ปลูกเด้อค่ะ มันเกิดเอง มันเกิดใต้ป่าสนค่ะพี่น้อง เกิดเอง เฮาสามารถ บ่แม่นที่เฮา เฮาก็สามารถไปเก็บได้ค่ะ แต่ว่าเฮาอย่าถอนต้นบลูเบอร์รี่ เฮาเก็บได้ แต่ว่าเฮาอย่าไปทำลายค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ แม่ส้มพามาเบิ่ง บ่ได้เก็บเทื่อละหน่วยดอกพี่น้อง มีแนวส่วน ส่วนไปแล้วก็ไปห่อนทำความสะอาดเนาะค่ะ ช่วงนี้ใบมันก็โลน โลนเกือบหมดแล้ว เพราะว่ามันเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่ส้มก็สิเก็บไปกินก่อนล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามันได้หลายอีหลีจั่งสิขาย นี่ค่ะ เพิ่นก็คงสิรับซื้ออยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิช้ำน้ำไป แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ค่ะพี่น้อง ยังใช้ได้อยู่ นี่เนาะค่ะ เอาไปปั่นเป็นสมูทตี้เนาะค่ะ ใส่โยเกิร์ตให้ลูกกิน ลูกมักขนาด โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ